ไปหายายบัตรครับ ไปหายายบัตรอยู่สวน สิพาไปเบิ่งสวน สวนผักยายบัตรครับ อาณาจักรยายบัตร สวนที่เห็ดออกกันนะครับ สวนที่เห็ดออก ตามสหายมาแล้ว พะโล้ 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 นอนอยู่พี้ตัวพี้ สามสหายมาต้อนรับ พะโล้ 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 เร็ว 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 มา คิดฮอดหลาย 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 เออ เล็บ เนี่ย คนละ อันนี้เจ้านินครับ อันนี้ดุกดิก อันนั้นพอโล พอโลมาหาท่านผู้ชมเลยเร็ว นี่เจ้าพอโล พอโล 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 มาเร็ว เร็ว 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 อันนี้พอโล อันนี้ดุกดิก อันนั้นเจ้านิน อันนี้เจ้าบุ๋ม บุ๋ม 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 เร็ว เร็ว ดูดิ ดูดิ เร็ว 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 ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เนี่ย เอ้า กัดแต่กัน ใส่แว่นตาเพราะว่านอนดึกครับ พอดีหลับเที่ยงคืนครึ่ง มาถึงแล้วอาณาจักรยายบัตร ไปใส่ละคน ตื่นไป ไอ้ตื่นนั่นแหละ ไอ้จะไปเฮ็ดสวนครับ ไปพาเบิ่งสวน อันนี้ พาเบิ่งเตาถ่าน เตาถ่าน เตาถ่าน นะครับ ยังเผาอยู่แบบสมัยเก่าอยู่นี่ บ่เก็บ เบิ่งฮอยลาวหดใหม่ๆ หดน้ำเตาถ่านใหม่ๆ เผาแบบสมัยก่อนอยู่ครับ ใส่แกบปก อ้าว มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ยังคือลุกเก็บแต่เช้าแท้ เอาไปให้เจ๊แตงหน่อย เจ๊แตง เบิ่งผักบ่อย่างงามครับท่านผู้ชม ผักบ่อย่างงาม ถั่ว เดี๋ยวงัวออกล่ามบ่น่ะ
บ่ กำลังสิล่าม
ไหนงัว ออกนี่ไปไหน
ก็ไปฟังเทศน์คุ้มใหญ่
ออกนี่ไปไหนหมดซั่น ปล่อยแล้ว เฉพาะสังขยาบ่
อันเดียว อันเดียว
พอดีเลย มาเบิ่งยายบัตรล้างผัก สิพาไปชมสวน สวนยายบัตร สวนยายบัตร งัวน้อย เอา กินเป็นอยู่ติ งัวไผนี่ ออกจากคอกนั่นมาน่ะ มันย้านคนซั่นติ ตื่นเฮ็ดหยัง ตื่นคนก็เป็นบัดนี้ เดี๋ยวไปล่ามเนี่ย บ่ล้างผักก่อนนะ เอาตัวนี้ไป ตัวอื่นเด้ ไปนะ มันคือบ่เอาย่างออกมาซั่น อีแดง
ลงไป
เดี๋ยวตัวแดงๆ กำลังจะเอางัวออกล่ามครับท่านผู้ชม นะครับ งัวอยู่ด้านหลังครับ ยายก็จะเอาออกล่ามแล้ว เดี๋ยวล่ามเสร็จแล้วสิพาไปเบิ่งสวนผักครับ สวนผักยายบัตร ว่าปลูกผักหยังแน่ สี่สหายของตัวนี้ มีแต่ตัวแดงๆ เอา เอา มึงจะมาทับหยังอยู่นี่ นั่นแหละ สี่ตัว สี่ตัว ไป ย่างไป บ่ทันได้สงสัย หายสงสัย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัว มีลูกทุกตัว เอเวอร์ โอ้ จอดรถไว้นี่แหละ ไปหาผักสาบ โอ้ คือย่างไกลแท้ แดง ว่าตั้งชื่ออีแดงหมด หาเล็มหญ้ากินตัวนี้ เอา นี่ สามพี่น้อง ตาหำกำลังหาหลักตอกหัวครับ ส่วนยายบัตรก็ไปนั่นแล้ว ไปล้างผักแล้ว อันนี้แบตหมดครับ โอ้ย เหลือแต่กล้องโทรศัพท์ สั่นสะเทือนเนี่ย แล้วก็บ่ค่อยชัดครับ ไปเบิ่งยายพัดล้าง ต้นหอมบักอย่างงาม เจ๊แตงรับซื้อโลจักบาทเนี่ย
50
50 ต้นหอมหัวบักอย่างใหญ่เลย หอมแดง
หอมเลย
มันเป็นหอมแดงนะ
บ่ คันหอมแดงมันบ่ได้เนาะ ลงหัวหมด อันนี้หอมเลย หมู่เขาเก็บดอกไปผัดนี่
หมู่เขาเก็บดอกไปผัด มะม่วงออกดอกหมดแล้วต้นนี้ไหม
มะม่วงหมดแล้ว ก็บ่บุญพระเวท สิเอาดอกไม้ไหนไปใส่หอพระเวทนี่
เดือนไหนบุญพระเวท
ก็มื้อนี้หวา บาทใหญ่เขาเทศน์อยู่นั่นดี
เอาติ
บ่ไปถ่ายทำแห่ขันหลอนมาเขา
บ่
มาเฮากับมื้ออื่น มื้อฮื้อเทศน์ มื้ออื่นจะเก็บดอกไม้
ยายปลูกบักม่วง โอ้ ดกสุดต้นครับ ปลูกนำคันแท อันนี้น้ำดอกไม้ อันนี้เขียวเสวย เขียวเสวย นำคันแทไปพู้น ปลูกนำคันแท ได้กินเสย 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 โอ้ย ยายก็ล้างผักอยู่นั่น เปียกไหเก่าๆ กองอยู่นี่ไปไหนหมดล่ะ ฝนมาตกแล้วมันแทก เออ พี้เด้พี้ บ่พ้อทองในไหจักเต็มไหเนี่ย บ่พ้อทองในไหจักเต็มไหเนี่ยสนุก แม่น ไหสมัยเก่า ขุดสระขึ้นมาพ้อบักอย่างหลายครับเนี่ย บ่ทันได้พาไปเบิ่งเต็มใบเลย นี่เป็นสวนผัก สวนผักอยู่เทิงนั่น ไปเบิ่งสวนผักกันครับ ว่ายายลาวปลูกผักอิหยังเนี่ย กล้องแบตหมด <coughs> เลยได้ใช้โทรศัพท์ พู้น พู้นครับ ลาวนั่งล้างหอมอยู่พู้น อันนี้ก็เป็นสวนผักยายบัตร บักแตงก็มี มีบักแตง บักแตงก็เก็บขาย ต้นหอม อีตู่ดี ใบแมงลัก ต้นหอมก็ออกดอกแล้ว นี่บักพริกบักอย่างงามเลย บักพริก นี่ก็เป็นบักเขือเทศ เขือเทศก็ดกงามเหมือนกันครับ เขือเทศ เขือเทศ นี่ก็เป็นบักเขือเทศ ฟักทอง เนี่ย โอ้ย บัดหล่นเลย รูปมันจีคือหน่วยบักอึ หน่วยฟักทอง ยายจีปลูกอันดอกดาวเรืองอ้อมสวนเลย เพราะว่าให้มันกลิ่นฉุน แมลงมันจะบ่ได้มารบกวนครับ มันบักเขือก็บักอย่างดก บักฮุ่งก็มี บักฮุ่งกะดก ต้นนี้บักอย่างกรอบครับนี่ สองต้นนี่กรอบมาก กรอบนอกนุ่มใน เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว พริกชี้ฟ้า บักเขือ เอาพะโล้มายังนี่ ขึ้นฉ่าย นั่นผักแป้น ยายลาวปลูกของงามสู่อันเลยครับ คนมือเย็น เขาเอิ้นคนมือเย็น ปลูกของงาม ผมนี่แล้วเลยเด้ อันนี้ผักแป้น อันนี้สะระแหน่แกตัดไปขายแล้ว คือผักเหียดบ้านเฮา อย่างสวยเลย อันนี้โหระพา กะเพราก็มี ผักสวนครัว บักนาว สามสี่ต้น แต่กี้นี่มันบักอย่างแล้งนะครับ อยู่นี่ มันปลูกของบ่ได้เลย ยายลาวมาเฮ็ดฟื้นจนปลูกของได้ สุดยอดเลย มีต้นแค ทั้งรักทั้งแค ต้นรักอยู่ข้างถนน ต้นแคอยู่สวนครับ อันนี้สวนบักถั่วยาย บักถั่ว บักถั่ว ถั่วฝักยาวเป็นหน่วยแล้ว อันนี้แกเก็บไปขายแล้ว บักหุ่ง ล้างหอมเสร็จแล้ว พร้อมสิส่งขาย ถั่วบักอย่างงาม ผักชี นี่แตงมีแต่หน่วยใหญ่ เบิ่งดูครับท่านผู้ชม สวนบักเขียบครับ สวนบักเขียบก็ 40 ต้น สวนบักเขียบ อันนี้ก็เป็นบักกูด ใบบักกูด ใบบักกูด นี่ก็สิเตรียมออกขาย เอาบ่มองขี้กระบองใหญ่แล้วติเนี่ย
ของสูนั่นแหละ จะไปโฮมบุญเขานั่น
โอ้ พอดีแหละ เก็บไปเฮ็ดเมนูก่อน
ไปหมิ่นเอาทั้งครอบครัวแหมหน่อยนั่น
กำลังบ่ทันได้เข้าเกียน
เออ ส่ำนี่แหละพอดี คันเข้าเกียนมันกินยาก
โอเค โอเค มาใส่ข้าว หม้อหนึ่งเก็บแห้ง ข้าแต่ไปล้างผักอยู่ ได้หยังกิน ไปกินงานบุญ
บ่ทันได้มีหยังจักอย่างดอก ใส่ข้าวไว้ก็จะค่อยยามหิวก็จะค่อยไข่ก็มี ก็ต้มไก่ ปลาย่างก็มี หม่ำส้ม
มีปลาย่างห้อยไว้ดู
อันนี้ปลาย่าง ปลาแห้ง มีหมด
ปลาย่างพันปี มีฮอดไก่ย่าง
พันปี
มีฮอดไก่
มีฮอดไก่ย่าง
โอ้ย กล้องก็บ่ชัดเลย กล้องโทรศัพท์ก็ได้ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หน่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แบตหมด